แบบแต่งตัวนะ ฝากทุกคนกดติดตามนะคะ คลิปที่ลงไปล่าสุดคือ ขอบพระคุณที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ กรรมการไม่มี ให้มันสวยสิ คือแต่งแบบเลือดแล้วแหละมั้ง ไม่เคยมีดาวเพราะว่าไม่เคยแต่งอะไรอย่างนั้นอะ วันนี้เราจะมาแจกกัน แต่งน่ารักน่ารัก แต่ไม่รู้จะน่ารักสำหรับคนอื่นหรือเปล่านะ เราก็ไม่ได้สวย ไม่ใช่แต่งสวยอะไรขนาดนั้นก็พอได้ เราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นสีขาว คือเราก็ชอบสีขาวนิดๆอะ ช่วงนี้เราก็ใกล้สอบแล้วอาจไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปสักเท่าไหร่ วันนี้จะแต่งเป็นอะไรดีนะ เหมือนคนรับใช้อะ โอ้ my god แต่สวยอยู่นะมั้ง
กินแอปเปิ้ลอีกนะ
กินเยอะ
กินแอปเปิ้ลด้วย
การแต่งตัวเราก็จะประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวถ้าเป็นวันที่ 7 ถึงวันที่ 8 เดือนหน้าเราอาจจะไม่ทำคลิปนะทุกคน เพราะว่าตอนวันนั้นต้องไปเข้าค่าย ยัง เพราะวันนั้นต้องไปเข้าค่ายนะทุกคน เป็นครั้งแรกแล้วก็ต้องหาแสดงรอบกองไฟ แต่มันก็คิดไม่ออกสักทีว่าจะเอาเรื่องอะไร ลำบากหัวใจเหลือเกิน หารองเท้ากันค่ะ โคโค่เมลี เราจะไม่เอาสูงส้นสูงมาก ไป ชิวๆอะเนาะ โอเค ไปทุกคนไปให้กรรมการดูกัน
ซื้อข้าวเหนียวให้เปล่าไม่ได้
น้องไปซื้อเอง
ที่ไหนคะ
โรงเรียน เอิมขออภัยในเสียงแทรกนะคะ กรรมการให้คะแนนหน่อยค่ะ ให้เท่าไหร่คะ เอิม9ขอบคุณค่ะ ฮือแก ฉันไม่ได้ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนได้ไหม บ๊ายบายนะคะทุกคน ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน เพราะว่าขี้เกียจทำต่อแล้ว วันนี้มันขี้เกียจเล่นเกมอ่ะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรอชมคลิปต่อไป อย่างรวดเร็วเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกันหน่อยนะคะอีกสองคนจะประมาณ570แล้ว ถ้าเป็นไปได้ขอ600เลยจ้า ช่วยกันแน่ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะจุ๊มมั่ว